สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถทรงหรูนำเข้านะครับโฉมนี้กับ Toyota Camry นะครับ สองจุดสอง นะครับ ตัวนี้ออโต้น้ำมัน แอล พี จี ครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ โฉมนำเข้าออสเตรเลียนะครับ ราคาสดนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ เช็คมาทุกระบบใช้งานได้ทันทีครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ สองจุดสอง ติดแก๊ส แอล พี จี ออโต้นะครับ ใช้งานได้สบายๆครับ ยุคนี้น้ำมันแพงครับ ใครที่ชอบคลาสสิกนะครับ คันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ สำหรับ Camry ตัวนี้สวยสมบูรณ์ครับ เช็คระบบไฟแอร์ทำมาใหม่เรียบร้อยครับ ใครที่สนใจนะครับ ดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่คลองสามปทุมธานีนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ลองเช็คชมดูได้ครับ สำหรับใครที่กำลังหาหรือชื่นชอบในส่วนของ Camry Classic แบบนี้ ลองชมดูก่อนนะครับ รถอยู่ที่คลองสามไปเช็คไปชมดูได้เลยครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ รถใช้งานได้ทันทีครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ ราคานี้สภาพนี้ไม่ต้องเก็บซ่อมแล้วนะครับ รถสวยสมบูรณ์พร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ราคาต่ำกว่านี้มีครับ แต่ไม่กล้านำเสนอครับ มันต้องซ่อมแน่นอน ลองชมคันนี้แล้วกันนะครับ ว่าสวยและถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ ภายในกว้างขวางสวยๆครับ ลองชมดูนะครับ เดิมๆเบาะผ้าจากโรงงานนะครับ เป็นเครื่อง สองจุดสอง Auto แอล พี จี นะครับ ประหยัดแน่นอน ชมดูก่อนเช็คดูได้ครับ ภายในกว้างครับ นั่งสบาย อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลนะครับ ก็ไม่ยากไม่แพงนะครับ พอหาได้ครับ ถ้าคนที่ชอบและสนใจจริง หาอะไหล่รุ่นนี้ได้แน่นอนครับ เขาจะมีแฟนคลับแฟนเพจของเขาอยู่นะครับ เข้าไปศึกษาได้ครับใน Camry โฉมออสเตรเลียนี่แหละครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจอยากได้ไปใช้งานนะครับ ก็คลาสสิกดูดีนะครับ ลองชมดูได้ครับ ภายในก็สวยๆหรูๆนะครับ สมัยแรกๆออกมาก็มีเป็นล้านนะครับ คันนี้ตอนนี้ขายแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบและเข้าใจสนใจรถคลาสสิกทรงหรูๆแบบนี้นะครับ ลองชมดูเช็คดูก่อนได้ครับ ลองเอาไปใช้งานได้เลยครับ รถสวยสภาพดีภายในกว้างขวาง เกียร์ทุกเกียร์ก็เข้าได้ปกติสมบูรณ์นะครับ แอร์เย็นฉ่ำครับ หรือระบบแอร์ทำให้ใหม่ครับ แอล พี จี ถังแคปซูลครับ เติมได้เยอะหน่อย ขับได้ไกลๆครับ ประหยัดด้วยครับ ยุคนี้สภาพนี้เหมาะมากๆนะครับ ชมดูก่อนเช็คดูได้นะครับ รูปนี้มาเยอะมากๆเลย ใครที่สนใจนะครับ จะไปดูตัวจริง หรือสมาชิกบ้านไกลนะครับ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่อยากเดินทางนะครับ จะส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันรถไม่หายนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ ห้องเครื่องเดิมๆครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ รถสวยสภาพดี เอาไปใช้งานกันได้ทันที ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับสายคลาสสิกนะครับ รถเก่าหน่อยนะครับ แต่สภาพใช้งานได้เลยครับ ก็ได้ทรงหรูคลาสสิก เอาไปใช้งานกันครับ ขับหล่อแน่นอนนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างเช็คมาให้แล้วนะครับ และสำหรับพี่คนขายคนนี้นะครับ ก็เช็ครถดีและส่งต่อรถอย่างมีคุณภาพแน่นอนนะครับ เขาจะเช็คแล้วก็คัดรถสวยๆ เช็คระบบทุกระบบก่อนจะปล่อยขายนะครับ คันนี้เข้ามานานแล้วครับ ผมเห็นแล้วนะว่าเก็บระบบเช็คงานอยู่ครับ ก็เลยไม่ได้มาลงครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ โทรเจรจาสอบถามเข้ามาได้เลยครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ รถสวยสภาพดีนะครับ รูปก็มีมาเยอะแบบนี้เลยครับ สภาพนี้นะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก คงสภาพมาได้จนปัจจุบัน ถือว่าดูแลมาดีมากๆนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ไว้ใช้งานโทรเจรจาได้เลย ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะเป็นตัวเลือกที่ถูกใจสมาชิก รถสวยสภาพสมบูรณ์แบบนี้นะครับ กับ Toyota Camry โฉม Australia ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ